มวยคู่ต่อไปเป็นมวยคู่ที่ 7ระหว่าง ปีใหม่เอราวัณน้ำหนัก 125 ปอนด์เป็นฝ่ายแดง กับแมกนัมเกียรติชัชชัย น้ำหนัก 125 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน กรรมการผู้ชี้ขาด
สวัสดีครับ ซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียน นะครับวันนี้เป็นไงบ้าง ขึ้นไปนี่กระดูกเราเป็นรองแล้วนะ
เป็นรอง
ใช่ไหมก็มีเสียวเหมือนกันตอนที่โดนหมัด
ครับผม
จังหวะที่โดนหมัดนี่เมาไหมครับ
ไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่ตกใจ
ครับ
อ๋ออยู่ค่ายที่เรา train มาลงนวมโดยเฉพาะเลยป่ะ
ใช่ครับ
แล้วลงนวมกับใครอยู่ค่าย
ก็มีอินทราชพี่ซันเดย์แล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
เราก็ศึกษาเกมพี่เขามาอยู่เหมือนกันวันนี้นะครับแล้วเรารู้ว่าพี่เขาเนี่ยหมดแรงตอนไหน
ก็ยก3ครับตอนได้นำครับ
อ๋อตอนได้นับแล้วทำอะไรเขานับครับ
ครับ ศอกครับฟันศอกครับบวกศอกครับ
อ๋อฟันศอกพอหลังจากนั้นพี่เขาก็แผ่วไปเลย
ครับผม
วันนี้ได้อัดฉีดเท่าไหร่
ยังไม่รู้
เดี๋ยวต้องถามคนนี้
50,000 ครับ
ครับ
อัดฉีดเท่าไหร่บูม
วันนี้ก็น่าจะมีหมื่นสองหมื่นนะเพราะว่าขึ้นมาเป็นต่อค่อนข้างแพงครับ
ครับ วันไงวันนี้ลูกศิษย์เราถือว่าทำผลงานได้ดี
ก็ตามมาตรฐานครับเพราะว่าร่างกายเราสดกว่าอะไร
ครับ
ร่างกายเราสดกว่าแล้วก็ ช่วงหลังเจอมวยดีกว่านะวันนี้ก็ถือว่าชกอัดก็ตามมาตรฐานไม่ได้ดีอะไรมากมายครับก็ตามมาตรฐาน
ครับ อืม ครับผมวันนี้สภาพร่างกายก็ดีกว่าเขา
ครับ
นะครับบูมอยากจะให้น้องเนี่ยขึ้นไปเจอใคร
ก็แล้วแต่ป๋าครับที่จะจัดนะครับก็ต่อยมวยอยู่แล้วครับซันโว
อืม ครับน้ำหนักเท่าไหร่ดี
ก็ หนักเท่าไหร่
ตอนนี้น้ำหนักดีที่สุดเท่าไหร่ลูก
16 17ได้ครับ
110 116 117
ครับ
นะมาอ่ะมีอะไรจะบอกแฟนๆบ้าง
ก็ขอบคุณ FC ยูฟ่าบูมเด็กเซียนและ FC ทุกท่านเลยครับผมสัญญาว่าไฟหน้าจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
ครับน้องบูมฝากค่ายหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากเชียร์นะครับค่ายมวยยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับแล้วก็เด็กๆในค่ายด้วยนะครับก็ทำมวยมาไม่ว่าจะ มาแทนหรือว่ามีการเตรียมตัวมาก็เราก็มีการฟิตซ้อมทุกคนนะครับก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการฟิตซ้อมนะครับก็เต็มที่นะครับก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมยินดีด้วยครับผมยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ